สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทาง Mc แหวนได้มีโอกาสดูแลคู่บ่าวสาว ในนามของพิธีกรงานแต่งของคุณไอซ์และคุณเอกค่ะ ทั้งนี้เองค่ะมีพิธีทางศาสนาในช่วงเช้า หลังจากนั้นก็มีการตั้งริ้วขบวนขันหมากเข้าสู่พิธีการต่างๆ ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ
เรียนเชิญเดินขึ้นมาได้เลยค่ะ เพื่อนๆเจ้าสาวยกมือไหว้ต้อนรับนะคะ เจ้าบ่าวแบ่งช่องไฟนิดนึง เจ้าบ่าวรอแป๊บนึง หันแต่ละขันเดินขึ้นมาเลย
แรกนะคะ เดี๋ยวจะขอทดสอบ
พี่สาว และขอที่ระลึกด้วยนะ
ความใส่ใจของเจ้าบ่าวนิดนึง มั่นใจไหมคะ อยู่4 ชิ้น เจ้าบ่าวจำได้ไหมว่าชิ้นไหนเป็นของเจ้าสาว ฟังด้วยการวิดพื้น10 ครั้งนะคะ
ขอบคุณป้าแมวมากๆนะคะที่
ได้เหรอคะงั้นเพื่อน แน่ใจนะคะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ค่ะ เจ้าสาวแสนสามคนด้วยกัน แต่ว่าเจ้าสาวเป็นคนสุดท้องของคุณแม่จินดาใจจงค่ะ ปัจจุบันเจ้าสาวของเราเป็นผู้จัดการโรงแรม เสียงปรบมือให้กับเจ้า จันนรงค์ชื่อเล่นคุณเอกค่ะ คุณเอกเป็นบุตรคนที่3ในจำนวนพี่น้อง9คน ปัจจุบันเจ้าบ่าวและเป็นผู้ชายที่จะดูแลชีวิตของคุณไอซ์นับต่อจากนี้ไป เสียงปรบมือให้กับคุณเอกค่ะ ใส่ได้นะคะ เจ้าสาวขึ้นไปได้เลยค่ะ ขอเพื่อนเจ้าสาวหนึ่งคนค่ะ อยู่ใกล้ๆพี่แหวนนะคะ
ค่ะขอลอง
ขาตั้งกล้องนะคะกล้องกลางค่ะ เจ้าบ่าวหันไปมองกล้องกลางเจ้าสาวยื่นตัวใหญ่ของทางฝ่ายเจ้าสาว เรียนเชิญนะคะ และอีกหนึ่งท่านเรียนเชิญพ่อแก่นะคะ ท่านผอ.วันชาตัวไหนนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติคะสำหรับ เสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวด้วยค่ะ เจ้าบ่าวช่วยหันตลับมาด้านนี้นิดนึง เช่นเดียวกันนั่งคุกและหันมามองช่างภาพค่ะเจ้าสาวยิ้ม
กล้องนะครับ 1 2 3ครับ1 2 3
คุณแม่ดึงขึ้นไปค่ะกลางเหมือนเช่นเดิมค่ะ ดิฉันขออนุญาตทางเจ้าบ่าวช่วยกระเถิบตัวกลวยออกมาค่ะภาพจะได้ไม่ดูหนัก หลังจากนี้เองค่ะดิฉันนะคะวันนี้จะขออนุญาตทำหน้าที่เป็นนายพิธีนะคะในการปูเรียงสินสอด ท่านแขกผู้มีเกียรติคะ แต่ไม่ได้ใช้ในพิธีการแม้กระทั่งการมอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ได้นำมามอบให้เขาบอกว่าพานขันหมากเอกเปรียบเสมือนพานที่ใช้ในการสู่ขอและที่สำคัญตัวพานขันหมากมีพลูนะคะบรรพบุรุษเมื่อก่อนไม่เคยมีพานสวยๆแบบนี้นำไปเป็นการสู่ขอหมากพลูตามนัยยะเขาบอกว่าบ้านไหนโดยเฉพาะบ้านที่มีผู้เฒ่าผู้แก่มีบ้านสองชั้นใต้ถุนบ้านก็จะมีเป็นเชี่ยนเป็นสิริมงคลให้กับทางเจ้าสาว ยังมีตัวหมากเองมีนัยยะค่ะนะคะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเองค่ะไม่มีเบทาดีนในการสมาน
ยกให้กับลูกสาวบ้านนี้1 ล้านบาทเสียงปรบมือด้วยค่ะ ธนบัตรแบงค์ละพันนะคะจะบรรจงนะคะวางในลักษณะทรงกลมค่ะเป็นการปูเรียงสินสอด ใช้ชีวิตกันไป อนุญาตให้คุณไอซ์เก็บเงินเก็บทองไหมคะ เงียบ ก็จะนะคะสัมผัสได้ถึงความร่มเย็นเช่นเดียวกันค่ะทั้งคู่นี้นะคะใช้ชีวิตกันไปก็ขอให้มีแต่ความร่มเย็นมีแต่ความรักมีแต่ความมั่งมีสีสุขอีกสักครู่หนึ่งดิฉันจะพัดพาความรักความมั่งมีไปให้กับทางเจ้าบ่าวและเจ้าสาวให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแบมือแล้วก็รับเข้าที่ตัว ขอพัดพาความรักขอพัดพาความมั่งมีขอพัดพาความสุขนี้ให้กับทุกคนที่อยู่ในงานด้วยเถิด
นะคะเพิ่มพูนและมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้ยังมีธัญพืช
ลำดับต่อจากนั้นเป็นการขอขมาไหว้ผู้ใหญ่
ถั่ว งา เขาบอกว่าถั่ว
และหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพร ต่อด้วยงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในบรรยากาศยามเที่ยง ฟังความรู้สึกของทางคุณไอซ์เจ้าสาวเล็กน้อยค่ะ
รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ พี่แหวนไม่ใช่แค่พิธีกร รู้สึกว่าพี่แหวนเป็นพี่สาว และเป็นตัวแทนของครอบครัวหนูที่มาช่วยจัดการเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ ขอบคุณพี่แหวนมากๆเลยค่ะ
ตั้งแต่เราดู คลิปก็เป็นมืออาชีพแล้ว
ใช่ค่ะ แฟนหนูบอกว่าเราเลือกพี่แหวนมาเพราะด้วยความเป็นมืออาชีพของพี่แหวนจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆจากใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะค่ะตามสบายเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้ด้วยความรู้สึกค่ะ ได้มาพูดคุยกับเจ้าสาว จริงๆเจอเจ้าสาวเมื่อวานวันแรก แต่ว่าคุยสื่อสารทางออนไลน์กันมาตลอด แล้วก็ได้ทำหน้าที่นะคะ ก็รู้สึกว่า โอเค ได้รอยยิ้ม ได้เห็นเสียงหัวเราะ นะคะ ได้เห็นคู่บ่าวสาว ผ่านประตูวิวาห์นะคะ ได้อย่างสมบูรณ์แบบก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆ ใครเองนะคะ อยากจะก้าวเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นคู่ต่อไป ยังขาดนายพิธี พิธีกรงานแต่งสามารถทัก inbox นะคะ ปรึกษาก่อนได้นะคะ แล้วก็จองวันกันมาเนื่องจากวันดีเนี่ยบางครั้งมันก็ดีเหมือนกับวันของคู่อื่นเหมือนกันนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย